สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ power supply G-View ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ และ Advice มากกว่าที่คุณคิด
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ใคร
สวัสดีปีใหม่ครับผม
ครับผม
สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นเทปข่าวเทปสุดท้าย
ประจำสำนักเอ้ยไม่ใช่
ประจำสัปดาห์
อืม
แล้วก็ เชื่อว่า
เดี๋ยวอะไรนะ
ประจำสำนัก
ประจำสำนัก
มีลงทรงไงคิดอะไรไป
อ๋
อ๋อ
เยอะโอ้โห
อโอเค
ไอเราก็ระแวงไง
เป็นพ่อหมอไปซะ
อืม
นะครับ ก็อยู่กับพวกเรานะครับ
ครับ
OverclockZone TV
ครับ
นะครับ แล้วก็เชื่อว่าวันนี้น่าจะเป็นเทปข่าวเทปสุดท้ายของเรา
เฮ้ยทำไมอ่ะ
นะครับ
ในปีนี้
ในปีนี้
อ๋อในปีนี้
ยังไม่หมดนะครับ ปีหน้าก็ยังมีเหมือนเดิม
อ๋อ
ยังคงความก่อยเหมือนเดิม
ครับ
นะครับ ก็
มีหรือมีใช่ไหมฮะ
ครับ ถ้าเขายังจ้างเราอยู่นะ
อืม
ไอ้เถิบเข้าไปใกล้นิดนึง
ครับ
นี่โคตร พูดเลยโคตรสดนะฮะ อ่ะ
อืม
อ่ะ
ข่าวแรกกันเลยดีกว่า
ข่าวแรกเลย
อ่า อืมมับเขาให้
นี่มีเสียงด้วย มับเขาให้
นะฮะก็
นะครับ อย่างเงียบสิ
เป็นเรื่องราวที่หลายๆคน
ใจคอไม่ดีเลย
นะครับ
ครับ
อาจจะเคยเห็นกันแล้วแหละ
กันไปบ้างแล้ว
นะครับ สำหรับ Storage
อ๋อ
อะไรอ่ะ
SSD
นี่โห
โอ้โห
มีข้อมูลทำกันบ้าน
ผมอ่านมา
นี่
ยี่ห้ออะไรฮะอุ้ย
อ่านผ่านๆไม่นี้ไม่รู้ละ ดีแล้วรีบดักไว้ก่อนอ่านผ่านๆว่าแล้วคำถามมันต้องมา
ก็เป็นนะครับเป็น Solid State Drive นั่นเองหรือว่า SSD
ครับ
ครับ
นะฮะทีนี้เนี่ยมันมาจากแบรนด์ Galax
ครับ
นะครับหรือก่อนนี้คือ Galaxy
อืม
ที่สำคัญครับมันเป็นซีรีส์พิเศษซีรีส์เกมเมอร์ที่ Galax เขาตั้งชื่อขึ้นมาคือ HOF หรือ
HOF
HOF นั่นเอง
ฮะ
อาจจะเคยเห็น
อืม
HOF ในรูปแบบของการ์ดจอกันซะมาก
ครับ
นะครับแต่ตอนนี้เนี่ย Galax มาลงตลาด SSD จริงจัง
ครับ
นะครับด้วยความที่ มันแปลกตรงที่มันเป็นการ์ดแบบ PCI Express
ครับ
ก็คือใส่สล็อต PCI Express สล็อตเดียวกับการ์ดจอนั่นแหละ
ฮะ
นะครับเป็นการ์ด PCI Express
อืม
ครับ
2.0 X4 นะฮะรูปร่างหน้าตาของมันครับก็คือเป็น PCB สีขาว
ครับ
นะฮะแล้วก็จะเต็มไปด้วย แผ่นชิปวาง
ฮะ
นะฮะเหมือนเม็ดแรมบางๆแหละวางอยู่เต็มการ์ด
ครับ
อืม
นะครับทีนี้เนี่ยเรื่อง speed ของมันก็บอกว่า sequential ในการอ่านและเขียนอยู่ที่ 1,600 เมกะไบต์ per sec ซึ่ง ค่อนข้างที่จะสูงมาก นะฮะสำหรับการอ่านและเขียนของ SSD
ครับ
ทีนี้มันก็ทำให้ลามไปถึงเรื่องของราคา
ครับ
ที่เขาบอกว่าราคาค่อนข้างที่จะแรงแต่ยังไม่บอกว่าเท่าไหร่นัก
ฮะ
อืม
นะฮะก็ความจุครับมีให้เลือกถึง3ไซส์คือ1เท2เทแล้วก็4เท
โอ้โห SSD 1 เท
อืม
2 เท 4 เท
ก็คิดดูแล้วกัน500 กิก ก็กี่บาทแล้วอะ
เออนี่1 เทอะ
ตอนนี้ตัว128 กิกถูก
ครับ
นะเหลือตัวหนึ่ง 2,000 เริ่มซื้อได้แล้ว
ครับ
แต่ตัว500 กิกยังสูงอยู่
อืม
อืม
แต่นี่1และ2และ4เท
อือหือ
อือหือ
ไม่ต้องนึกสภาพ
เททิ้งตังตะหยะเลยเทไปกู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 
นะครับ ก็มีในเรื่องของการป้องกันไฟตกข้อมูลจะไม่หายนะครับสเป
เออ ครับ
อืม
คต่างๆยังออกมาไม่หมดแต่บอกว่า HOF ทำออกมาแล้วนะครับจาก Galax
ครับ
สำหรับ SSD ก็คงจะได้เห็นสเปคแล้วก็รูปแบบจริงๆจังๆ
อืม ฮะ
ครับ
ในงาน CES ปี 2015
ครับ
อืม
นะฮะเร็วๆนี้ครับต้นปี
อืม
รูปทรงเนี่ยถ้าใครนึกไม่ออกเนี่ยให้นึกถึงการ์ด Galax ที่เป็น HOF HOF นี่ HOF นี่ย่อมาจากอะไร
เอาการ์ ดจอ Hall of Fame โอ้เกือบ
Hall of Fame นี่แม่นแม่นนะครับซึ่งก็เพิ่งมีบทความที่เกี่ยวกับงานแข่ง Overclock ที่ Galax เขาจัดไปนะครับ
งานฮอป
ครับ
ใช่นะครับจัดขึ้นที่เมืองจีน
อืม
ก็รอดูครับ CES 2015
เมืองจีน
จะเปิดตัวไอตัว SSD ตัวนี้
ครับ
อืม
นะครับ ข่าวต่อไปเลยดีกว่า
ครับ
ครับ ยังอีก
ผมใช่ไหม
ผมก็ได้ รูปหลังด้วยคนลุกเชียวนะครับเป็นเรื่องราวของCG นะครับสักที CG สักที
CG ที่มันใส่ตามละครนะพวกนี้
อันนั้น CG ครับ
อ๋อนั่น CG
โหนั่นไม่ช่วยได้แย่เลยนะครับเป็นเรื่องราวของ 4G ซึ่งตอนนี้เนี่ย <laughs> 3ผู้ให้บริการยักษ์ใหญ่ในบ้านเรา
ครับ
เครือข่ายโทรศัพท์นะ
ออเรนจ์
H
ไม่ว่าจะ Orange Hutch
ฮาร์ด PCT
PCT นะครับอันนี้ไม่อยู่แล้ว
อ๋อไม่อยู่นี่ไม่อยู่
PCT โทรศัพท์ชั้นดีมีมาตรฐาน
นั่นมันยกทรง
อ๋อ
ครับ ABC นะครับ มีการดึงสต็อกนิดหนึ่งนะครับ ยักษ์ใหญ่ก็อย่าง AIS dtac แล้วก็
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
คือใหญ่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 
True Move นะครับ3ผู้บริการเนี่ยตอนนี้เขามีการแถลงการร่วมกันแสดงถึงจุดยืนนะครับเกี่ยวกับการจัดการการประมูลคลื่นความถี่ที่จะนำไปใช้ใน
ครับ อืม
4G ปี 2558
อืม
ปีนี้ 57 ปีหน้านี่เอง
สิ้นปี
นะครับใช่ครับนะฮะ นะครับก็ข้อเสนอหลักนะครับของ ยักษ์ใหญ่ 3 ค่ายนะครับที่มีความเห็นตรงกันเนี่ยก็
ครับ
เรื่องแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการประมูลคลื่นความถี่นะครับซึ่งจะเป็นทางออกในการจัดสรรคลื่นความถี่
อืม
ที่มีความต้องการแบบเร่งด่วน
ครับ
นะครับแล้วก็ เรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการประมูลความถี่นะครับที่ควรนำมาทั้งคลื่นตั้งแต่ 900 นะครับเมกะเฮิรตซ์ใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วก็ 1,800 ที่เหลืออยู่เนี่ย ฮะ
ผมดูข่าวผมแล้วผมหาเอา
อ๋อโอเค นะครับ เอาสักงงเลยทีนี้นะครับตั้งแต่ 900 ลงไปถึง 1,800 เนี่ยนะครับ เอามา คืนแล้วก็เอามาประมูลใหม่ร่วมกันอะนึกออกป่ะ
ใช่ดีแท็กเอามาคืน
ใช่นะครับแล้วก็แสดงเจตจำนงว่าเฮ้ยเอามาประมูลใหม่ร่วมกัน
ประมูลร่วมกันนะ อืม
นะครับทีนี้ 4G เนี่ยควรที่จะรวมไปถึงคลื่นในย่านถี่ความถี่ต่ำ850 แล้วก็900 ด้วยนะครับเพื่อในการให้ประโยชน์สูงสุด
อืม ครับ
นะครับ เรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของช่วงของ
ความถี่
ช่วงของความถี่นะครับควรจะเป็น2คูณ5เมกะเฮิรตซ์หรือ2คูณ10เมกะเฮิรตซ์นะครับเพราะในเชิงของเทคนิคเนี่ยที่ช่างเขาบอกมานะครับเชิงของเทคนิคแล้วก็พาณิชย์เนี่ย
อืม
อาชีวะด้วย
ครับนะครับเป็นช่วงที่บอกมานะ2คูณ5แล้วก็2คูณ10เนี่ยเป็นช่วงที่มีความเหมาะสมมากที่สุด
อ่า
นะครับแล้วก็ทั้ง3ผู้ให้บริการเนี่ยเขาเล็งเห็นตรงกันว่าการประมูล 3G 4G เนี่ย
อืม
ควรที่จะเปิดโอกาสให้กับประเทศนะครับในหลากหลายมิติรวมไปถึงโครงสร้างเครือข่ายนะครับทางโทรคมนาคมเนี่ยเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศในอนาคตด้วยนะครับข่าวนี้ก็ค่อนข้างที่จะ
ในอนาคต อืม อืม
ซับซ้อนนิดหนึ่งเรื่องของ 4G นะครับก็ใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้วนะครับบางคนซื้อโทรศัพท์มารอแล้ว
ครับ อืม อืม
4G แต่สัญญาณยังไม่มี
LTE
ครับ
ครับ
นะฮะ ประมาณนั้นนะครับ
ประมาณนั้น
บางเครื่องมันไป 5มันรับ 5G ไปแล้วอะ
อืม
สัญญาณเรายังอยู่ไหนครับ
ครับ 3G เอ้ย 3G ดีๆครับ
ก็อีก5 ปีอ่ะ
ครับผม
โอเค ข่าวต่อไปของผมเลยนะฮะ
ครับ
ประจำทุกปีครับเมื่อถึงเวลาสิ้นปี Facebook ก็จะมีฟีเจอร์สนุกๆออกมาให้แฟนๆได้เล่นกัน และในปี 2014 นี้ฮะ Facebook ได้ส่ง
ครับ
Facebook Highlight of 2014
ครับ
ออกมาให้เราได้เล่นกัน
ฮะ
โดยจะไม่ได้เป็นคลิปวิดีโอเหมือนปีที่ผ่านมา
อืม
แต่จะเป็นเหมือนกับภาพสไลด์ให้เราปัดหน้าจอดูไปเรื่อยๆ
อืม อืม
ซึ่งจะแบ่งออกเป็นแต่ละช่วงปี
แต่ละช่วงปีกี่เดือนกี่เดือนแล้วก็ว่าไป
ใช่ครับ และเรายังสามารถเปลี่ยนภาพที่บางครั้งระบบเลือกมาไม่ถูกใจเราได้อีกด้วย ก็คือเป็นลูกเล่นของ Facebook ประจำทุกปี
ตอนนี้ก็เริ่มเห็นหน้าเฟซกันบ้างแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็ลองไปดู
เห็นละเริ่มเห็นเยอะละ ครับ เดี๋ยวก็เจอ
นะครับ เดี๋ยวก็เจอนะครับมันก็จะเป็น
นะฮะ
Highlight of the Year อะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะเลือกภาพที่เป็นไฮไลท์ของในปีนั้นๆของแต่ละคนนะครับมาโชว์กันใหม่อีกครั้งหนึ่งว่าปีที่ผ่านมามีอะไรบ้าง
ใช่ ใช่ ครับ อืม ใช่
ทำไมวันนี้นัดมาแนวขี่ต่ำเลย
ครับเพราะว่า
เสียงเบส
เสียงเบสนะครับมันยังไม่หายดีจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
อือหือ
ผมบอกแล้วให้กินนี่
ครับ
ระยะที่สองแล้วไงอาทิตย์ที่แล้วระยะแรก
ระยะแรกนะครับ
ครับ
สักพักหนึ่งก็ ครับ
จะมีปุ่มเต็มตามตัว
ครับใกล้แล้วล่ะ
ปุ่ม
มีปุ่มด้วย
แล้วปุ่มตะแปม
ครับ
โอเค
อ่ะมาที่ผมนะฮะถามนัดก่อน
ฮะ
HTC One รุ่นล่าสุดตัวไหน
อุ้ย
M8 มั้ง
M8 ใช่ไหม
ใช่
ตัวนั้นเป็น Snapdragon หรือยัง
อุ้ย
จำไม่ได้ฮะดิ
จำไม่ได้โหผ่านมือเขาเยอะด้วยไงแต่เป็น
พัน
M8
ครับ
น่าจะเป็น Snapdragon 800 หรือเปล่า ใช่ไหม
805มั้ง
หรือใช่ไหม
แรงอยู่แรงอยู่ใช่
ก่อนหน้านี้ นะครับก็ณตอนนี้ฮะก็มีหลุดออกมาอีกแล้วนะครับสำหรับ HTC One Series ตัวล่าสุด
ครับ
นะครับก็คือ HTC One M9
M9
นะฮะซึ่งเขาบอกว่าจะมาพร้อมกับ CPU ที่
M9
M9
ใช่ใช่ถูกของเขาอ่ะ
มันก็ถูกของเขานะ M9
ไม่จะขยี้ขนาดนี้ละ
ไม่รู้จะพูดทำไมด้วยนะจริงๆแล้ว
ภาษาอังกฤษได้ไง
โชว์ไงจะโชว์เหนือไง
เดินโชว์ว่านับ1 ถึง 10เป็น
นิดหน่อยนิดหน่อย
ถ้า11นี่แย่แล้ว11นี่อะไร
โอ้โห
จับอีกจับอีก
10 1 10 and 1
10 and 10 and 2 10
ครับ 10 พัด 1 ฮะ10บวก1
ซึ่ง M9 เนี่ยเขาบอกว่าจะมาพร้อมกับ CPU ตัวแรง
M9 นะ
นะครับอย่าง Snapdragon 810
ครับ
นะฮะที่สำคัญก็คือเป็น
การโชว์ความรู้
ครับ ที่สำคัญก็คือจะมากับกล้อง 20 ล้านพิกเซล
โอ้โห
โอ้โห
20 ล้าน
อันนี้กล้องหลักนะ
เห็นยันเม็ด
เห็นยันเม็ดอ่ะ
ครับ
นะฮะอ้าวแล้วเป็นยังไงเนี่ย
เอาสเปคเลยดีกว่าสเปคเลย
ไม่ต้อง20 ล้านก็เห็นแล้วเม็ดอ่ะ
เอาสเปคเลย
ครับ
นะครับ
CPU Snapdragon ใช่ไหม
เป็น Snapdragon 810 Quad Core 2.0 กิกแล้วก็
ครับ
1.5 กิก
ฮะ
มีแรม 3 กิก
ครับ
นะครับหน้าจอ 5 นิ้ว 1080p
มาตรฐาน
Support LTE Cat 6 นะครับ VoLTE
อืม
Carrier
โอ้ no
Aggregation
โอ้ no no
ครับ
อะไรวะเนี่ยนี่มันอะไรวะเนี่ย
เออ
Carrier
ครับ
Aggregation
ครับผม
โอ้ yeah
กล้องหลักที่บอก
แปลว่าอะไร
M9
แปลว่าอะไรวะ
กล้องหลักเท่าไหร่
กล้องหลักอย่างที่บอกครับ 20.7 ล้าน
ครับ 20.7 ฮะ
พิกเซล
โอ้ no
yes
กล้องหน้านะครับ กล้องที่เอาไว้แชทแฟแชท อะไรพวกเนี้ย
ครับผม FaceTime ไม่มี
13ไม่มี
ครับ
13 ล้านพิกเซล ครับหรืออาจจะเป็น 4 ล้าน
13 13
ใช่จริงดิ
yeah.
แบตน้อยไปหน่อยฮะ 2,840 มิลลิแอม
2000
น้อยมาก ครับ Android ก็จะเป็นเวอร์ชัน 5.0 Lollipop
แก
แล้วก็ครอบทับด้วย Zen 7.0 ไอ
5.0
Zen 7.0 นี่คืออะไรผมไม่แน่ใจเพราะผมไม่ถนัดทางนี้
มีกี่สีครับ
มี4สีครับ
ครับผม
เทาเงินทอง แล้วก็เป็นการ metallic การ metal gold
ฮะ
นี่มันมือถือหรือว่าฟีโน่เนี่ย
โน
เออ
นะฮะ ก็สเปคคร่าวๆจะหลุดมาแบบนี้
ครับ
นะครับ ในเรื่องของการวางขายน่าจะเป็นช่วงเดือนมกราปีหน้านี้เอง
อืม
ใกล้แล้ว
ลองดูนะครับ HTC นี่ค่อนข้างที่จะมีคุณภาพเหมือนกัน
ปีหน้า
ผมเริ่มวอนแล้วนะเนี่ย
ครับ
ถ้าสัก20,000นิดๆนะ
อืมได้อยู่นะ
ตอนแรก ผมดูไว้ไง
อ๋อ ดู HTC ไว้
ดู
ดูแล้วไม่มี
ดูไม่มีเลย
อ๋อ
ไม่มีเครื่อง
ไม่มีตังค์
ครับ เออ
เออ มันต้องอย่างนี้ดีวะ
เออ ใช่ใช่ใช่
อ่ะเอาไหมพี่
ของผมเลยนะ
ครับ
มีเสียงฮือหลุดมา และ code name ของเครื่องรุ่นเนี้ย
ยังไม่จบ
มันต้องเล่นผมจริงๆมันอยู่หัวเรื่องนะผมเอามาไว้ท้ายเรื่อง
อ่า ครับ
มันมีรหัสที่เขาเรียกว่า HTC HEMA
ครับ
โห
จริงๆ HEMA
ฟังก็ดูคล้ายๆกับ
จริงๆมันอาจจะไฮมาไฮไฮมาไฮมา
ครับ
อ่า
ไฮมาอะไร
ฟังแล้วเหมือนแบบภาษาอินเดีย
มันฮีมา ฮีมา
เฮีย
ฮิมะฮิมะ
ฮีมาฮีมา อะไรทำนองนั้น
เออ ครับ
อืม
อ่า
เดี๋ยวผมหาคำแปลเมื่อกี้ก่อน
ฮิมะ
ผมไปต่อเลยนะ
ไปต่อเลยครับ
ในระหว่างนี้นะครับเป็นเรื่องราวของ
ครับ
ข่าวที่เกี่ยวกับ LINE นะครับซึ่งมีข้อขัดแย้งพอสมควรเรื่องนี้
อืม ครับ
อ๋อรู้แล้ว
นะครับสำหรับคนที่เล่น LINE
ครับ
ครับ
นะครับซึ่งก่อนหน้านี้มันมีข่าวที่บอกว่ารัฐมนตรีกระทรวง ICT
อืม
นะครับ ออกมาบอกว่าเตรียมจับข้อความที่หมิ่นสถาบันใน
มิน
LINE
อืม
นะครับซึ่งเขาก็บอกมาบอกว่า เตรียมจะเอาผิดสำหรับคนที่ส่งอะไรที่เกี่ยวกับหมิ่นเบื้องบนหมิ่นเบื้องสูงเนี่ยนะครับมาตราเท่าไหร่นะ1112ใช่ไหม
อืม
112เขาเรียกกัน112
ฮะนะครับ
ถ้าพูดถึงคำว่า112คือรู้เลยว่าเป็นพรบพระราชบัญญัติคุ้มครอง
ผู้บริโภค
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่เหรอ
<laughs> นะฮะรู้ว่าเป็นมาตรานี้นะครับก็เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางกระทรวง
ครับ
ICT เนี่ยนะครับมีการสอดส่องบทสนทนาใน LINE
โอ้โหว่ากันยับ
เขาบอกว่า
คลิปนี่มาเต็ม
ใช่เกือบ วันเกือบ40 ล้านข้อความมานั่งดูกัน
วันหนึ่ง
ต่อวันต่อวัน
โอ้โห
เขาบอกว่าสามารถสอดส่องได้เข้าไปดูได้ซึ่งหลายคนก็เป็นห่วงว่าเฮ้ยมัน
อืม ตานี่แฉะ มัน
น่าจะไม่เป็นส่วนตัวแล้วถ้าเกิดว่ามีการสอดส่องดูข้อความไลน์ได้ขนาดนี้เนี่ย
อืมใช่ อืม
ไม่เป็นแน่นอน
เป็นมีข้อถกเถียงขึ้นมาว่าเฮ้ยมันอย่างนี้ก็ไม่ปลอดภัยสิเวลาเราคุย
ว่างไง
ใช่
ไอตอนว่างก็ไม่ทำไง
ครับพอตอนถ่ายก็มานั่งเช็ดกล้อง
ไอตอนถ่ายก็มานั่งปัดกล้อง
นี่ครับ ไปไงต่อวะ
พวกพี่เล่นอะไรกันผมไม่เห็นจะเข้าใจเลยดีแล้วอย่ามาเข้าใจพวกเราเลยฮะ
เรายังไม่เข้าใจพวกเรากันเองเลย
ฮะ
สรุปแล้ว
ครับทีนี้พอหลังจากมีข่าวมานะครับก็มีคนเป็นห่วงว่าเฮ้ยเวลาเราส่งตัวเลขอะไรที่มันเป็นเกี่ยว
เรารหัส
เงี้ยมันก็อันตรายสินะครับ
ใช่มันไม่ส่วนตัว
หลังจากนั้นเนี่ยทาง LINE นะครับ
คุณก็ดูได้สิวะใช่ไหม
ครับ
ใช่ทีนี้ทาง LINE Official นะครับ LINE หลักเลยจากต่างประเทศประเทศนอกเลยนะครับ
ญี่ปุ่นเลย
ในญี่ปุ่นมาเลยเขาบอกว่า คือจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะ
ใช่ใช่
มันไม่ง่ายนะครับเป็นเรื่องยากมากนะครับซึ่งถ้าจะดึงข้อมูลข้อความของการสนทนากันเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องของหมายศาลเข้ามานะครับมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นมานะครับแล้วเอาหมายศาลตัวนั้นเนี่ยมาขอ
อืม
database
โอ้โห
แล้วเขาก็จะดึงข้อมูลออกมาว่ามีการแชทหรือสนทนาอะไรบ้าง
เยอะ
ไม่น้อยนะ
นะครับ ใช่ ทีนี้มันก็กลายเป็นเฮ้ยตกลงว่ากระทรวง ICT สามารถดูได้จริงหรือเปล่า
จริงป่ะเนี่ย
นะครับตอนนี้เราก็ยังหาคำตอบไม่ได้นะ
มันก็เป็นการละเมิดเหมือนกันนะ
น่าจะหาคำตอบได้แล้วล่ะจากข่าวเนี้ย
ใช่ไหม
อืม
น่าจะหาได้นะ
อืม
เดี๋ยว ข่าวหลังอันหลังเนี่ยทางไลน์ญี่ปุ่นเขาออกมาบอกใช่ไหมซึ่งใช่ทีนี้ทีมงานเราก็มีคนรู้จัก
ลายญี่ปุ่น
คนที่ทำงานในไลน์ที่ญี่ปุ่น
ครับ
มีผมก็มี
ใช่ใช่
มีนะครับเดี๋ยวผมจะลองถามเขาดูว่าพอจะมีข้อมูลตรงนี้ไหมนะครับที่ไลน์ที่ญี่ปุ่นนะฮะ
อืม ครับ
ก็ต้องระวังแหละอะไรที่มันเป็น social network หรือเป็นอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไรที่มันเป็นส่วนตัวเลย
ครับ
อืม
นะครับต้องระวังนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับ
โอเค ข่าวต่อไปของผมครับเป็นข่าวเกี่ยวกับ Instagram ที่เริ่มลบบัญชีสแปมและ account ที่ไม่มีความเคลื่อนไหวแล้ว
อืม อืม
อ้าวนานแล้ว
ทาง IG เนี่ยเริ่มจัดการทำความสะอาดระบบของตัวเองครั้งใหญ่เมื่อไม่กี่วันมานี้
อืม ครับ
ซึ่งจะล้างบางพวก spam bot แล้วก็ account ปลอม
อืม ฮะ
และบัญชีที่ไม่ได้ Active User
ไม่เคลื่อนไหวอะนะ
ใช่
อืม
ซึ่งส่งผลให้เหล่าดาราเซเลบเนี่ย
สี่
ไม่กลายเป็นทูน่าแล้ว
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ ทำให้เหล่าดาราและเซเลบทั้งหลายสูญเสีย follower ไปอย่างมหาศาลครับ
อืม
ที่ IG ออกมาปราบปรามในครั้งนี้ก็เพราะว่าต้องการจัดการกับผู้ที่ซื้อและขายผู้ติดตามหรือ
ครับ
follower นั่นเอง
อืมมันมี
อืม
ซึ่งการออกมาจัดการครั้งนี้เนี่ยทำให้ผู้ติดตามของจัสตินบีเบอร์เนี่ยหายไปถึง 3.5 ล้านเลยทีเดียว
โอ้โหเยอะนะ
ขณะที่บัญชีของ Instagram เองเนี่ยก็ยังหดหายไปกว่า 18.8 ล้านคนเช่นกัน
ก็เท่ากับว่าลบไปประมาณ18ล้านคนอ่ะ
อืม
เยอะอะ
เอออุ้ย
อะเบืองอะ
ก็
เยอะกว่านั้นเยอะกว่า 18 18 18.8 แน่นอน
มีดารา ของผมนี่ก็มีคน follow ทั้งประมาณ 7-8 แสนอ่ะ
200,000อ๋อ78 78แสนเลยนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่7
ครับใช่ครับ
ยังดีนะเนี่ยยังอยู่
อืม
เออก็ส่วนใหญ่น่าจะเป็นไลน์ที่เป็นสแปมแล้วก็เป็น ออฟอะไรเขาเรียกอะไรนะ account ที่มันไม่มีความเคลื่อนไหวแหละ
ใช่ไอ้เพราะ
ครับ
นะครับที่เขา
ปลอมอ่ะ
ลบออกไป
ครับ
นะครับ
งั้นเราต้องเอาสักหน่อย
อ่า คือ
มาผมไม่ได้ขยับเขยื้อนเลยผมเนี่ยผม
อ๋อ อ๋อ
กี่เดือนแล้วไม่รู้ผมเพิ่งเข้ามาดูเนี่ย
ผมเป็นคนที่ชอบเข้าไปดูไลน์มากนะ
อืม
เอ้ยไม่ใช่ไลน์สิอินสตาแกรม
ก็ว่าอยู่มันพูดถึงไอจีนี่หว่า
ติดติดมาจากข่าวไลน์นะครับเออสนุกดีนะผมชอบดี
อืม ไปส่องคนนู้นคนนี้ที
ใช่ส่องไปเรื่อยอ่ะมันจะมีลายแทงมาปุ๊บใช่ป่ะ
อืม ใช่
แทงไหม
อือหือยับเลยดินะฮะเออนะครับ ข่าวก็มีประมาณนี้แหละนะครับท้ายๆปีนะครับก็
น้อยๆ
ใช่นะครับวันนี้ก็เป็นเทปสุดท้ายของปีนี้
ของพวกเรา
นะครับ ของพวกเราในปีนี้
ใช่
ใน
เทปข่าว
ลาก่อน
ครับ
ครับ
ก็เข้าสู่ช่วงปีใหม่นะครับหลายๆคนก็เริ่มทยอยกลับบ้านแล้วบางคนวันนี้ก็เริ่มที่จะอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่กับครอบครัวหรือไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะครับก็ต้องระมัดระวังด้วยช่วงนี้รถลาก็เยอะ
ใช่ฮะ
นะครับ
อืม
คนที่ชอบดื่มนะครับก็ต้องระวังนิดนึงนะครับดื่มและขับบนท้องถนนไม่ได้คุณไม่ได้ขับคนเดียวบนถนนนะครับ
ครับ อืม
มันมีคนอื่น
ผมนี่อย่างฮา
อีกเยอะแยะนะครับคุณมีอะไรบ้างครับ
ก็อาทิตย์ที่แล้วผมพูดเรื่องไอ้นี่ใช่ป่ะ
ใช่
แอป
แอปวัดแอลกอฮอล์
แอปแอลกอฮอล์อ่ะ
ครับ
อืม
เออเออเออ พอเสร็จจากที่คุณถ่ายเทปข่าวคุณกลับไปคุณได้ข่าวมีด่าน
โดนอีกครับ
เออคืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยใครยังไม่ดูคือจะทราบดีว่าผมเนี่ยป่วยนิดนึง
อืม
นะครับหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับเป็นไข้หายไวๆ
เป็นไข่
ครับนะครับแล้วทีนี้ก็มียาอมใช่ไหม
ใช่
มียาอมที่คุณไอซ์ซื้อมาให้เป็นยาอมมะแว้ง
จริงๆไม่อยากพูดเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าไปใช้อันนี้อมกันแต่จริงๆมัน
เหรอ เออ
คือวันนั้นอ่ะผมก็ซื้อยาอมมาแว้งมาไออมตามเซเว่นเนี่ย
อ่าอ่า ฮะ
มาแว้งมาฝากนัด
ครับ
แล้วบังเอิญผมก็กินไปด้วยอมไปด้วย
เออ
ขากลับ
คือกินยาอมว่างั้น
กินเบียร์นี่แหละ
<laughs>
เป็นไงพี่
แล้วทีนี้
มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมาแว้งเลยเว้ย
อ๋อเหรอ
เออ
ปึ๊บ
มะแว้งคือมะแว้งไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ไม่ได้ช่วยเลยแล้วก็กลับบ้านไงกินเบียร์ไปไม่เยอะ ห้า
ห้าลัง
หกลัง
เฮ้ยไม่ถึง นั่นแหละกินไปกลับบ้านเว้ยขับรถกลับบ้านเจอด่านดิ
เออเป็น
อืม
ไอ้เราก็มั่นใจว่าเราก็เรากินไปนิดเดียวนี่หว่า
ไงอะ เออ
อืม
ดมเลยดิ
แต่ ผมขึ้นรถผมก็ซัดยาวมาแว้ง 5-6 เมตร
อืมช่วยได้
ไอ้แล้วก็เป่าเข้าไป
อืมช่วยได้
แม่งขึ้นเฉย
อืมช่วยได้เยอะ
เขาห้ามเกิน50ใช่ปะล่ะ
ครับ
ผมกดไป83ก็ถือว่าเกินไปไม่เยอะนะเอาจริง
มาเท่าไหร่
อืม
ใช่
แล้วอะ
อืมอืม
83ผมก็ขับได้ปกติ
อืม
อืม
แต่ปกติผมไม่ขับ
อืมอืมอืมนี่เป็นตัวอย่างที่ดีปกติไม่ขับนะ
เอ อ เป่าปุ๊บ
ปึ๊บโดนจับเลยดิ
ไม่มีแบบไม่เชื่อตัวเองด้วยเว้ยพี่ผมไม่ได้กิน
เออ เออเออ
อืม
แล้วมันจะขึ้นได้ไงน้องไปเลยเชิญที่โต๊ะครับได้ครับ
เออ
โต๊ะขาว
มั่นใจเลยไปเป่าที่โต๊ะอีกปูดหนึ่งปูด
ร้อยฝ่า
น้อง
130
พี่ขอใบขับขี่ด้วย ผมโดนอะไรครับพี่
ร้อยฝ่า
ยังมึนอยู่ผมโดนอะไรครับพี่ ก็มันขึ้นนะน้องเท่าไหร่ครับพี่80กว่าเหมือนกัน ครับ คำเดียวเลยไปเลยขึ้นรถ
เถียงไม่ออก
กระบะไปสน.ดอนเมือง
ยังไงต่อ
โอ้โห
โอ้โห
งานดิ
มหกรรมเลยดิ
ดีนะผมมีโทรศัพท์
อืม จ่ายค่าปรับไปซะ
เอาไว้เล่นในคุกไง
เอาโทรศัพท์ประกันตัว
ครับ
เอาไว้เล่นในห้องไงแก้เบื่อ
ไม่งั้นตายวันนั้นนอนคุกนอนสังเตดิ
เออ
อืม
ครับ
เรียบร้อย
อืมอืมอืม
อันตรายฮะฝากกันเอาไว้
นี่
อืม
อย่าออกมาแหวง
อันตรายเรื่องด่านนะไม่ใช่
อย่าอมมาแวง
อ๋อมาแว้งอันตราย
อะไร
คืออมแล้วมันจะ
เล่ามาเนี่ยไม่เกี่ยวกับยาอมมะแว้งเลยนะเมื่อกี้ นะครับก็ระวังกันนิดนึงช่วงท้ายปีนะครับ
ครับ อืม
ใครที่จะกลับ บ้านต่างจังหวัดก็
ก็อย่าลืมอม
อย่าลืมยาอมมะแว้งนะครับ
อย่าลืมอมทุย
ฝนตกนะครับทางเหนือก็อากาศหนาว
อืม
ครับ
ภาคกลางก็หนาวบ้างเป็นบางจุด
เย็นฮะลมแรงครับ
ลมเย็นนะครับแล้วก็ทางใต้ก็น้ำท่วมนะครับก็
ใช่ อืมสบาย
ระมัดระวังตัวกันด้วยนิดหนึ่งนะครับช่วงปีใหม่นี้นะครับก็ไปดีกว่า
ครับ ไป ไปดีกว่าดีกว่า
นะครับเจอพวกเราในเทปปีใหม่นะยาวๆเลยนะครับวันนี้
ครับ ยาวด้วย
ลากันไปก่อน
ครับ
นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อน
ครับ ครับ
นะครับ เทปหน้านะครับวัน
ครับ
ก็จะเป็นเทปแรกของปี
ครับ
นะครับก็ช่วงปีใหม่นี้ก็ไปละ
ครับ
นะครับวันนี้ก็ขอ อย่าลืมดูนะครับวันที่31แล้วก็ไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กำลังจะบอกเสร็จแล้วบอกแล้วกัน
โอ้ เราก็ตั้งท่าไว้2 นาทีแล้ว